แม่คุณดูว่าก็อย่างที่บอกครับผมฮะว่าToilet Tower Defense นั้นอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับผมและซึ่งวันนี้ก็อัปเดตแล้วสลับ ฮาโลวีนอีเวนต์นั่นเองครับผมคุณดูฮะอัปเดตจนหา gem มาใช้ไม่ทันนะคุณดูฮะบอกเลยว่าอัปเดตบ่อยจะจัดนะครับผมคุณดูโอเค ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่ให้สวย น่ากลัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองเป็นแบบฮาโลวีนนะครับผมค่อนข้างที่จะน่ากลัวจะจัดแบบว่าผีอยู่ไหนเลยนั่นเองครับผมคุณดูฮะว่าแต่กล่องนี้มันมาได้ยังไงเนี่ยคุณดูฮะตัวใหม่เหรอแปลว่าช่างมากันแล้วกันแต่เราดูร้านค้าก่อนแล้วกันอุ้ย เก้าอี้ คุณไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมคุณดูฮะเก้าอี้ใช่ไหม ใช่ไหมบอกผมทีว่าผมไม่ได้ตาฝาดมันคือเก้าอี้ใช่หรือไม่ก็ดูเริ่มจะไม่ใช่โถส้วมแล้วเริ่มจะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วซึ่งตอนนี้ก็คือกิจกรรมฮาโลวีนใช่ไหมฮะก็เหมือนเดิมปกติเลยนะครับก็คือทำ quest แล้วก็มีกล่องใหม่นั่นไงกูว่าแล้วมีกล่องใหม่ใช้ candy ในการซื้อซึ่ง ไม่ใช่ตัวละครจากฮาโลวีนรอบที่แล้วนะครับก็เป็นตัวใหม่เลยเนาะประมาณนี้นะครับผมอู้กอลลี่ใหม่อีกแล้ว 0.5 นะครับผมคุณดูฮะค่อนข้างน่าสนใจว่าไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับผมโอเคแล้วกล่องนี้มาจากไหนอะกล่อง Exclusive เนี่ยไอโกล Exclusive นะครับผมแต่เธอไพ่สุดนี้มันคือเก้าอี้เดี๋ยวคุณดูฮะมันได้จริงใช่ไหมคุณดูฮะมันมีจริงๆใช่ไหมเก้าอี้เดี๋ยวคุณดู งาโอเคถ้าเกิดมีแล้วก็จัดให้กันแล้วกันนะครับผมเอาลองดูงานในตัวใหม่เหรอคุณดูฮะบอกเลยโคตรเท่ครับผมแต่ดับแรกนั้นตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมดฮาโลวีนใหม่นะครับผมฮะก็50 wave มีรางวัลถ้าเกิดชนะก็ได้300 candy เลยนะครับผมฮะค่อนข้างที่จะไม่รู้น่าจะยากนะคุณฮะ50 wave ขนาดนี้น่าจะยากอยู่นะครับผมแต่อันดับแรกเลยขออนุญาตนี่ก่อนเลยก็แล้วกันนะคุณดูก็คือ นี่นะครับผมฮะขอดูโกก่อนแล้วขอดูนะก่อนไอโกเคสมันหาจากไหนนะครับผมคุณดูฮะอ๋อเหมือนจะเป็น feature ใหม่คุณว่าเป็นกล่องที่ เป็นบอร์ดนะครับผมฮะก็ประมาณว่าทุก500ไลค์จะได้1กล่องทุกกด follow นะครับผมฮะเกมเนี้ย 1,000 ครั้งจะได้อีก1กล่องนะครับผมแล้วก็ ทุก คน 2,000 คนที่เข้ามาในก็จะได้อีก1กล่องนะครับผมว่านั่นเลยแต่เราต้องอยู่ในเซิร์ฟนะครับผมอ่ะเมื่อกี้เราอยู่ในเซิร์ฟพอดีงั้นแปลว่าเราก็ได้พอดีนะครับผมก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับผมคนดูฮะเพราะงั้นแล้วเราทำการรวบรวมไปเรื่อยแล้วกันนะครับผมทีนี้เรามาดูกันเลยฮะว่าตัวละครใหม่ทั้ง2ตัวเป็นยังไงนะครับผมฮะนอกเหนือจากไอของในกล่องนะเพราะว่าไม่รู้ว่ากล่องนี้เราจะเก็บได้ขนาดไหนนะครับผมก็ดูฮะ200,000 gem เนี่ยไม่รู้พอหรือเปล่านะครับผมอุ้ยแต่ของตัวใหม่กล่องใหม่เยอะแยะมากเลยนะเขาดูแต่ดับแรกนะขอซื้อเก้าอี้ก่อนเลยแล้วกันนะเขาดูฮะ399นะครับผมก็ดูคาใจ เนี่ยแหละน่าสนใจตอนแรกอาจจะไม่เติมซะแล้วคุณดูฮะแต่ขอซื้อก่อนเลยอันนี้อยากลองดูนะครับผมทีนี้อีกตัวหนึ่งเป็นตัว spawn เป็นซอมบี้เหรอ อ่ะโอเคจะลองอ้าวแป๊บหนึ่งคนดูขออนุญาตไปเติมก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นซอมบี้สามารถเป็นตัว spawner นะครับผมสามารถเรียกตัวซอมบี้ได้ก็อยากเห็นกันว่าเป็นยังไงนะครับผมฮะแล้วมันจะโถส้วมตรงไหนเดี๋ยวคุณดูฮะแต่ยังว่าเดี๋ยวคุณดูฮาโลวีนนะครับผมเรียบร้อย2ตัวละครใหม่ที่เป็น ใช้ Robux ในการซื้อนะครับอยากรู้ว่ากล่องมีกล่องอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวเราไปดู กล่องข้างในเทบาซ่ากันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะอ้าวเดี๋ยวก่อนนะคุณดูฮะกล่องนี้มัน20เองเหรอคุณดูฮะงั้นเราซื้อเพิ่มมาหน่อยละกันคุณดูอ่ะ20 40 50ครับคุณดู งั้นซื้อเพิ่มไปเปิดหน่อยกันละกันนะครับผมวันนี้กะจะมาเปิดทุกกล่องเลยแต่เหมือนว่ากล่องใหม่จะมาแค่2กล่องเห็นก็ใช่ไหมคนดูก็คือกล่องโกลนี้แล้วก็กล่องฮาโลวีนนะครับผม ประมาณนั้นคนดูฮะก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมละทีนี้เราไปทำการลองเล่นโหมดใหม่กันเลยนะครับผมโอเควันนี้การซื้อแค่นี้เนาะ ใครอะไร
เวทนา
ใครดูอะไรอ่ะ
ตาสุขีตาโหนตุนิทุกขาอเวราอัพยาปัตอนีคาสุขีอัตตา
ใครมาดูใครดูลุงเอเนี่ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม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 
อะไรอ่ะโอเคน้องตั้งใจดูกันนะโอเคฮะเรามาลองกันเลยในส่วนของ
จอสาเทวตา
โหมดใหม่นะครับอุ้ยโคตรน่ากลัวโคตรอุ้ยมีแต่เหมือนจะมีคนมีแต่คนต่างชาติในทีมเรานะครับผมคนดูฮะค่อนข้างน่าสนใจ หวังว่าพวกนายจะแบกฉันได้นะเจ๊ก็เพิ่งเคยเล่นมันออกทางไหนออกทางนี้ใช่ไหม มอนออกทางนี้นะครับผมคนดูฮะยุดทางนี้ซึ่งเพื่อเรียกซานต้ามานะครับผมคนดูโอเค ฝากนะซานต้าหมอนี่มายืนมองหน้าผมทำหน้าแปลกๆคนดูฮะแก คิดอะไรอ่ะพี่แบกผมด้วยนะอ้าวน้องชายพี่ เธอทำไมน้องต้องแบกพี่สุดนะครับน้องตอนนี้นะครับผมคนดูฮะมีทีมทั้งหมด4คนผมว่าเราต้องลองเงินทั้งหมด400เพื่อทำการเรียกตัวนี้คนดูฮะเพราะมันจะสปอนมาจากทางข้างหลังใช่ไหมแต่ว่าเราตั้งแต่นี้ก็ได้เพราะว่าจะได้อัพง่ายๆนะคนดูฮะ อีก100เท่านั้นอีก100ในการเรียกตัวใหม่นะครับผมโอเคเพื่อนฝากด้วย รีบเลย skip เลยเพื่อน wave 3โอเคเงินมาแล้วขออนุญาตตั้งแล้วกันนะครับผมฮะมาดูซิว่าซอมบี้ของเราจะเป็นยังไงนะครับผม ไปขอเช็คก่อนเลยลืมดูครับผมดูฮะเลือดของ unit ก็คือ10,000นะครับผมคนดูฮะ cooldown 10 วินะครับอ้าวเหมือนออกมาหลายตัวเหรอ มา 2,000 นี่หว่าคนดูอ๋อเหมือนเลือด10,000คือจะหารทั้งหมดนะคนดูเห็นไหมคนดูมีทั้งหมด5ตัวก็ตัวละ 2,000 ก็ 10,000 ประมาณนั้นเลยนะครับผมคนดูฮะก็น่าจะพอแบบเป็นความหวังได้อย่างหนึ่งคือ10 นาทีก็ค่อนข้างจะ cooldown ไวมากนะครับผมน่าจะได้อยู่คนดูฮะต่อมาเลยก็คือลองอัพเงินเพิ่มนะครับผมคนดูฮะไอหมอนี่มันเดินตามเนี่ยคนดูเก ช่วงนี้เวลาเล่นติดทำเงินนี้คนดูฮะแทบจะไม่ได้จับซานต้าเลยคนดูฮะส่วนเดี๋ยวนี้หันมาใช้ตัวปรินเตอร์แล้วนะครับผมทีนี้ก็รอเงินเพิ่มสักนิดสักหน่อยนะครับผมคนดูฮะ โอเคทีนี้ ตั้งนี่หน่อยละกันเราตัวเงินมา2ตัวจะได้แบบว่าเอาไวๆเนาะคนดูฮะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหวังว่าเก้าอี้จะแบกก็ได้ภายในตานี้นะครับผมมาคนดูฮะเดินเป็นขบวนพาเหรดเลยคนดูซอมบี้ผมเดินเป็นขบวนพาเหรดเลยนะครับผมทีนี้ ขออนุญาตลองเงินเพิ่มจะอัพไปด้วย2นะครับผมฮะจะได้เพิ่มในส่วนของเลือดถึง 30,000 กันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่ง 30,000 จะหารอีก5ตัวนะครับผมฮะประมาณนั้นเลยคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมโอเคลองเงินก่อนโอเคมาแล้ว อัพเลยเวล2นะครับผมคุณดูว่าแต่ว่าใช้เวลาถึง20วินะครับผมคุณดูก็คือมันจะเรียกนานขึ้นนะคุณดูครับประมาณว่าแบบว่า ไม่ถี่เท่าเลเวล1นะครับผมแต่ว่าเพิ่มเติมคือเลือดจะเยอะขึ้นนั่นเองฮะเรามาดูกันซิว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะออกมา เลย แม่แกก็มาดูฉันใช่ไหมล่ะพ่อหนุ่ม ออกมากลายเป็นร่างอย่างนี้นะครับคนดูฮะโดยที่มีเลือดทั้งหมด 10,000 แต่ออก3ตัวคือ 30,000 นะผมมี3ตัวเองคนดูฮะ มี3ตัวเองนะครับผมโอเคได้แหละได้อยู่มั้งไปกันครับผมฮะเดี๋ยวรอเวล3เวล4เวล5ไปยังไงต่อนะครับผมเพราะว่าสูงสุดคือหลักล้านเลยทีเดียวนะครับผมคนดูฮะโอ้ยเดี๋ยวเครื่องบินบินผ่านซอมบี้ได้ยังไงเครื่องบินบินข้ามหัวซอมบี้ได้ยังไงโอเคดีเพื่อไม่อยู่เวลานะครับผม เฮ้ยเกือบไปแล้วแม่งบินข้ามหัวซอมบี้ซอมบี้เดินผ่านเฉยเลย โอเคครับผมเกือบไปแล้วจะผ่านบอนี่จงเชื่อมั่นในฝูงซอมบี้พ่อหนุ่มคนจีน เชื่อมั่นในฝูงซอมบี้ของเราฝูงซอมบี้พาผ่านแน่นอนแค่อัพไปเรื่อง3เมื่อแล้วก็น่าอาจจะไร้เทียมทานขึ้นเพราะว่าบวกเยอะมากๆครับผมเป็นหลักแสนแล้วนะครับผมก็ดูฮะจะลืนละโดน stun อัพไม่ได้อีกคนดูฮะโดน stun อยู่นะครับผม <laughs> กดอัพไม่ได้โอเคอัพเพิ่มแล้วกันคนดูเป็นเวล3นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็150,000แล้วคนดูฮะระยะ cooldown ยังเป็น20นะครับผมยืนรอดูซอมบี้ออกจากบ้านเลยละกันนะครับผมคนดูฮะเป็นยังไง ออกมาหรือยังนี่ไงคนดูถือดาบด้วยนะครับผมฮะเลือด50,000นะครับผมคนดู50,000อะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ผี พ่อหนุ่ม แกเป็นผีเหรอ แกเป็นผีตัวจริงเหรอเนี่ย น่ากลัวคนดูฮะสมแล้วเป็นฮาโลวีนครับผมก็ให้หมอนี่แม่งเป็นผีจริงนะครับผมคนดูฮะ ไปดีกว่าคนดูไปดีกว่าน่ากลัวเลือด3ตัวก็ลงกันเป็น150,000พอดีนะผมจาก5ตัวในตอนแรกเนาะประมาณนั้นเลยเดี๋ยวรออัพเงินเพิ่มแล้วกันคนดูฮะอยากเห็นแบบร่างแบบ perform แล้วว่าหลักล้านเป็นยังไงนะครับผมคนดูตอนนี้เวล3นะครับผมเอาลาไปเลยมาสักทีครับผมเวล4 600,000นะครับผมคนดูฮะรวมเป็น600,000เวล5ตันแล้วคนดูเพราะว่ามันขึ้นหลักล้านแล้วคนดูฮะก็คิดว่าน่าจะตันแล้วในส่วนของเวล5นะครับผมคนดูอ่ะเดี๋ยวอัพเงินก่อนละกันนะครับผมเงินเนี่ยต้องใช้นะครับผมคนดูทีนี้เราค่อยมารอดูว่าเป็นยังไงไหวไหมข้างหน้าไหวไหม ไหวอยู่นะคนดูคิดว่า ไหวอยู่นะครับผมลืมจัดตัวดีๆเลยไม่ได้เอาตัวดีๆมาเท่าไหร่นะครับผมรอบนี้มาดูกันเลยฮะว่า600,000เป็นยังไงนะครับผม ถือดาบโคตรเท่ ถือดาบโคตรเท่มากๆนะครับผมเซต600,000ของพี่มาหรือยังโอ้ดาบเขียวนะครับผมคนดูฮะ เรียกมากี่ตัวนี่ เป็นบอส400,000ยืนนำหน้าแล้วก็นอกนั้นก็50,000หมดนะครับผมฮะคนดูก็เป็นการแบ่งเป็น tier มานั่นเลยนะครับผม น่าสนใจ interesting นะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราเอาเงินเพิ่มแล้วก็เราอัพเข้าท้ายกันเลยนะครับผมคนดูฮะว่าเท่หรือเปล่าเฮ้ยโลนี้มารู้จักเราไม่ได้คนดูฮะคนไทยไม่เจ้าโลน ฉันเริ่มไม่แน่ใจกับเกแล้วเกรู้จักฉันหรือเปล่าฮะพ่อโลน ใช่ไหมนี่ มาแล้วครับว่ากองทัพอันเฟนอกของเรานะครับผมฮะมาแล้วก็ดูกองทัพนักรบปีศาจกำลังจะมา fight กับบอสนะครับผมเรียบร้อยไม่ใช่บอสดีกว่าก็ดูนี่เจอ เดี๋ยวมาเจอบอสนะครับผมบอสไม่รอดแน่นอน ยังไงล่ะ เรียบร้อยครับผมกองทัพอันเฟนอกของเราตายนะครับผมเรียบร้อยเป็นเล่นไปเนี่ยคุณดูฮะเริ่มไม่ไหวนี่คุณดูฮะเริ่มหนัก <laughs> เริ่มหนักเหมือนกันนะนี่คุณดูโอเคตอนนี้เราอัพเต็มแล้วนะครับคุณดูฮะก็คือหลักล้านแล้วคุณดูมาเรามาดูกันเลยครับผมพลังหลักล้านที่เราทำการรอคอยมานะครับผมโอเค ดูที่เป็นยังไง ออกมาอย่าบอกนะพี่ลาบเลยหรือเปล่าไม่ใช่พี่ลาบนะครับผมคุณดูฮะตกใจหมดนะครับออกมา ฉันรอแกอยู่อาจจะ cooldown นี่ไงคนดู ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ลาบคนดูไม่ใช่พี่ลาบนะครับผม พี่ลาบออกบ่อยสิ ฉันกำลังรอกองทัพฉันอยู่พี่ลาบอีกแกนี่ไงคนดูฮะมาแล้วหลักล้านนะครับผมฮะอัปเกรดบอสซอมบี้หลักล้านแล้วก็สมุนเดินตามเต็มเลยนะครับผมคนดูฮะตามไปลงตามเป็นแบบ เป็นกองทัพนะคนดูโอเคคิดว่าจะไหวนะครับผมคนดูฮะน่าจะไหวหรือเปล่า คิดว่านะไงว่าไงพ่อหนุ่มหวัดดี หวัดดี ว่ายังไงเห็นหรือเปล่าสถานการณ์กำลังแย่ๆตอนนี้เห็นหรือเปล่าพวกเรากำลังจะโดนนะพวกโอเคครับผมเหมือนว่าจะไม่ไหวนะครับคนดูฮะมาหลายคนเหมือนจะไม่ไหวแต่ละครอาจจะไม่ได้แบบจัด ขนาดนั้นนะครับคนดูโอเค กองทัพของเรา ไม่รอด ทำอะไรแกหยุดมันไม่ได้หรอกนะพ่อหนุ่มตัวขาวแกไม่สามารถหยุดมันได้ <laughs> เรียบร้อยแพ้ FC ครับเหมือน JFC พอดีเลยคุณว่าเรารีวิวตัวซอมบี้เสร็จแล้วก็ตามสโลแกนตามปกติของเราเลยก็คือถ้าเกิดรีวิวเสร็จแล้วก็ให้ตัวละครคนที่เจอเรานะครับผมก็ดูฮะอ่ะน้องชายพี่อ่ะพี่รีวิวเสร็จแล้วเอาไปเลยครับน้องชายตัวนี้นะเหลือแค่เก้าอี้เธอยังไม่รีวิวนะครับผมชอบพี่มากครับน้องฮะเป็นเกย์หรือเปล่าน้องชายชอบพี่เนี่ยฮะโอเคครับผมเรียบร้อยให้น้องชายเราไปเลยก็แล้วกันนะครับมาตัวนี้แพงนะน้องเราจะขาย 4-5 พันเลยแหละสำหรับอัปเดตเริ่มแรกนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมในเมื่อเราไม่ผ่านเมื่อกี้เราเลยไม่มีที่สุ่มนะครับเพราะงั้นแล้วขออนุญาตเติมมาสัก300 Robux กันละกันนะคนดูฮะมากล่าวว่าจะไม่เติมแล้วคนดูฮะอ่ะสักหน่อยละกันเผื่อโชคดีได้นะครับผมคนดูโอเค thank you for support ได้เลยไม่เป็นไรครับแอดมินจัดไปหวังว่าจะรอบนี้จะไม่มีบั๊กเลยนะครับผม โอเคซื้อสักหน่อยกันละกันนะครับผมมาโอเคอันดับแรกขอเปิดในส่วนของฮาโลวีนก่อนละกันนะคนดูฮะมา กล่องสวยๆนะครับผมฮาโลวีนยังไง โอเคครับผมก็ดูฮะเหมือน จะเกลือตัวทำเงินหรือเปล่านะครับผม Trick or Treat Cameraman เหมือนตัวทำเงินไหมคนดูฮะมาดูเหมือนตัวฟาร์มมันก็ไม่รู้ว่ะคนดูใช่ไหมเอาลอง search ดูก่อนละกันนะครับผมใช่ไหม ให้ตัวทำเงินไหมอ่ะโอ้โหอัพตันได้แค่200รวยแย่เลยคนดูฮะอัพตันแค่200นี่คนดูฮะไม่ควรใช้สุดเลยนะครับผมโอเค ต่อมาครับผมมา อุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวนี้อย่าบอกนะว่า mythic อ๋อ epic คนดูฮะระดับ epic นะครับผมเป็น Jack O'Lantern ใช่ไหมคนดูฮะประมาณนั้นเลย มาต่อมาคนดูฮะต่อมาก็คือกล่องโกนะครับผมซึ่งเราไปซื้อมาเพิ่มเติมเมื่อกี้นะครับผมฮะ อ้าว กล่องกูไปไหนอะเอาเปิดเร็วนี่นะเอาหายเรามี5กล่องเอาเหลือ4ก็เอา เป็นมินบิดผม หายไปกล่องนึง กูจะบ้าตายผีหลอกแน่นอนคนดูผีหลอกแน่นอนได้ชูนิ้วโป้งมาสปิเกอร์แมนที่ชูนิ้วโป้งได้นะครับผมและต่อมานะครับคือนี่เลยครับผม มาอีกทีหนึ่งกลัวไม่เปิดทีเดียวแล้วมันหายหมดอีกนะครับผมคนดูฮะ อันตรายนะครับผมโอเคนิ้วโป้งอีกนิ้วโป้งหนึ่งซึ่งโอกาสมันประมาณ 1% นะครับผมก็ไม่รู้จะหรือเปล่านะมา โอเคได้ไหม ไม่มาครับผมว่าเราค่อยเปิดในคลิปเต็มกันละกันนะคนดูฮะอ่ะทีนี้เรามารีวิวส่วนเก้าอี้หน่อยละกันเพราะว่าเก้าอี้เรายังไม่รีวิวเลยนะครับผมฮะไปกันเลย let's go เอาล่ะได้เวลาในการตั้งเก้าอี้เลยนะครับผมเรียบร้อย มาครับผมเก็บเงินมาสักพักหนึ่งนะครับผมตอนนี้อุ้ยการโจมตีคือการวาร์ปเข้าไปนะครับผมเหลือเชื่อเกินคาดอยู่นะครับผมก็ดูซึ่งเราจะคลิกโอเค damage 4,000 ระยะ 40 cooldown 1ซึ่งสามารถ slow ได้ 50% นะครับผมแต่ว่ามันไม่เกิด AOE ไม่อะไรนะคุณดูฮะไม่ splash ด้วยงั้นแปลว่ามันจะตีเดี่ยวสินะคุณดูฮะก็ ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับผมทีนี้ รออัพเพิ่มกดคลิกยากมันขึ้นตลอดเวลาคุณดูมันคลิกยากมากแต่วงอะคือกว้างมากคุณดูฮะวงกว้างมากนะครับผมอัพเลเวล2 damage 10,000 ระยะ 50 cooldown 1ก็ slow เหมือนเดิมคือ 50 ซึ่งไม่ได้เป็นฟอร์มอะไรนะครับผมคุณดูวันนั้นเลย แต่ตบตีสวยนะ แต่มันจะเทียตัวนะครับผมฮะมันไม่ AOE นะครับผมแต่ว่าตีไวก็มันก็ไม่ไวขนาดแล้วคุณดูมันก็1วินะครับผมเอาละฮะต่อมาขอเดี๋ยวอัพเพิ่มเลยละกันนะคุณดูฮะ <coughs> ดูกระโดดเข้าไปฟาดหัวโคตรดี โคตรดีนะครับผมเป็นแบบเก้าอี้สายฟ้านะครับผมฮะเป็นมีมหรือเปล่าหรือว่าเราพลาดอะไรไปมาครับผมตอนนี้เงินมาแล้วเดี๋ยวเราจะอัพเป็นว่า3หรือว่า3ก็ damage 30,000 ระยะ 60 เพิ่มขึ้นมา 10 นะครับผม cooldown ยังคงเป็น1อยู่ซึ่ง น่าจะตีไว้ได้แค่นี้แหละคุณตัวนี้นะครับผมแค่เพิ่มระยะกับ damage เพิ่มขึ้นมาแค่นั้นอีกอย่างหนึ่งคือ slow ได้ด้วยนะครับผมฮะค่าอัพคือ 6,000 มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับผมถือว่าใน tier ที่ใช้ได้อยู่นะครับผมฮะก็มาได้เลยเวล4 damage 60,000 ระยะ 70 cooldown 1แล้วก็ slow 50% เท่าเดิมนะครับผมฮะเดี๋ยวเราอัพเงินยาวๆแล้วกันเพราะว่าขั้นท้ายแล้วมั้งคุณดูฮะเพราะมันก็หลักแสนแล้วนะตีหลักแสนเลยนะครับผมคุณดู แสน12,000ในการอัพเพิ่มเติมนะครับผมคุณดูฮะก็ ตีหลักแสนก็ถือว่าได้นะคุณดูแบบถล่มบอสนะผมถ้าเกิดเราเรียกหลายๆตัวอะไรเงี้ยคุณดูฮะน่าสนใจไหมอยากลองเรียกหลายตัวอยากรู้ว่ามันจะแบบชุลมุนวุ่นวายแค่ไหนนะครับผมโอเคอัพตันแล้ว damage 120,000ระยะ 80 cooldown 1และก็slow 50% นะครับผมคุณดูฮะอ่ะทีนี้เราทำการเรียกหลายตัวเลยแล้วกันนะครับผมเป็นไงคุณดูฮะวุ่นวายไหมวุ่นวายไหม ตีโคตรวุ่นวายนะครับผมฮะขนาดจะอัพแต่ตัวยังยากเลยเพราะว่ามันเคลื่อนที่ตลอดนะคลิกยากมากตัวนี้ แต่มันก็หลักแสนนะคุณดูถ้าเกิดอัพเต็มนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยสำหรับริวเก้าอี้นะครับผมก็ดูก็ถือว่าเป็นละครที่ใช้ได้นะครับผมว่า แหวกแนวอะแหวกแนวดีนะครับผมก็ดู และการตัวนี้ก็คือค่อนข้างเท่ด้วยเป็นแบบว่าเก้าอี้สายฟ้านะครับผมงั้นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้กันคุณไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมมาขออนุญาตไปพักก่อนเพราะว่าไม่ค่อยสบายคุณว่างด stream ด้วยนะครับช่วงนี้นะครับผมฮะป่วยนะครับผมตอนนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย